โอ้ หมูกระทะเบลเยียมค่ะอันนี้หม้อนี้เป็นหม้อต้มยำนะคะ หม้อต้มยำกินคนเดียวมันไม่อร่อยค่ะ หม้อต้มยำอันนี้น้ำใสสำหรับเด็กๆอืม
อืมมามัม อุ้ยเอามามัมอุ้ย มามัมหาแม่เหรอแม่จ๋าก่อนเลยแม่จ๋า
จ๋าจ้า
ให้แม่จ๋าก่อน
ต้มยำใส่ผงมาม่าด้วย ใส่อันนี้ เห็นเขากินไงก็คือเป็นตาเซฟเซียบสันเด ใส่ผงใส่อะไรเนี่ยโอ้เฮีย
ชาบู
เออ
เห็นเขาเอามาม่ามาผสมกันอยากลองเลย
อุ้ยคือคือคือเป็นคนเลย เออน้ำข้นเลยเฮ้ย นี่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 คือเลยคือเลย อืม <laughs>
เออดีว่ะ สองก็เอาด้วยเนาะ
เอออันนี้น้ำใสนะอันนี้น้ำข้นนะ
อืม
ใส่มาม่าด้วยนี่นี่นี่อ่ะโอ้ยคือ แซ่บ อันนี้เป็นแบบที่ต้มยำใส่อันนี้ด้วยทำไมไฟไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ อืมโอ้ย อืม มาม่ามาม่ามาม่า โอ้โห เผ็ดขึ้นใจ เอาน้ำใส่อีกเนาะ ก็ปรุงอีกเหรอ เป็นไหนเป็นไหนแซ่บบ่เธอ
อือหือ
คือบ่ คือบ่
อืมอร่อยมาก
เออปรุงใส่ใส่น้ำพริกเผาเพิ่มอีกใส่น้ำปลาใส่มะนาวเพิ่มอีก
อืมใช่ อืม
สวัสดีค่ะ โอ้ เอากันกัน มา เดี๋ยว เอา
กันตลอดเลยถ้าแม่มันกินปุ๊บ
อืม อืม
ให้ความพยายามของ
อืม อืม
ชิมรสชิมรส อืม เป็นคน
อืม หมอแล้วมันหล่นบ่
หวยมัน ทางโน้นน้ำมันจะแห้งหรือเปล่าโซนของเองน่ะ
อืม
ก็ใส่น้ำอีกไง แล้วก็ไปเก็บผักอะไรมาให้เบียร์มัน
ไม่กระต่าย
อ๋อ
มามาเจ้า มันก็มาเจ้า เอามามาอีกไหม
พอแล้ว ใส่แบบต้มยำสดเลย อุ้ย
อุ้ยมันเป็นยังไงล่ะก็
มันจะไปหาใครนะ หมูกระทะค่ะ ไหน ซอสไหมคะเอานี่ไหม
ป๋าป๋า
ป้อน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 ฝาป้อนฝาป้อนฝาก่อนอืม
ตอนผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืมรักป๋าค่ะรักป๋า
ป๋าขา
ป๋าค่ะป๋า หมูกระทะค่ะ ต้มยำ เอาเลยขึ้นไหมคะ
ถูกแล้วตักเลย
เอาอะไร
ปกติอะ หนังอะไอตรงไอตรงหนังตรงเนี้ยหนูหนูหนูไม่กินเพราะว่าหนูแบบไม่ชอบเคี้ยวใช่ไหมล่ะแต่พอมันเป็นสไลด์อะมันไม่รู้สึกเลยอะเออมันไม่รู้สึกเลยอะ
อ๋อ สไลด์มันกินได้เออ ถ้าแบบอื่นมันจะยาก
ใช่
เนี่ยสไลด์พอดี
พอดีเนาะ
เออ
สามสามมิลลิเมตรอะไม่ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป
พอดีพอดี เดี๋ยวพาแม่เข้า
เออเออ ดีดีร้านนั้นอะดีดี เดี๋ยว
เออเท่าไหร่วะห้าร้อยกรัมมันจะ ห้าร้อยกรัมมันจะ ห้าร้อยกรัมมันยี่สิบยูโรนะคะยี่สิบเอ็ดยูโรนะคะสองพันแล้วจ้ะโอ้ยสองพันสามขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะใครอยากเห็นโจโจ้กินทุเรียนคะ
ขอบคุณครับ
อย่างนั้นเอาอันนี้นะคะอันนี้มันดิบแต่อันนี้มันดิบแต่มันจะไม่ค่อยอร่อยนะป๊าป๊า
อืม
นะคะอุ้ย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 แบตเตอรี่เบิร์ดว้ายยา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 เบิร์ดตัวนี้อุ้ยสองพันห้าที่รักตั้งแต่เฟซบุ๊ก
สองพันห้าแล้ว
ตั้งแต่ Facebook ปิดกั้นเพิ่งจะมีวันนี้ที่ได้สองพันหกนะคะสองพันหกแล้วว้าวกดไลค์กดแชร์ <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้อยู่ไลฟ์ชัวร์เดี๋ยวไอไปเอากุโต for you นะคะ
เออครับครับ วันนี้ไม่ชวนเอาทุเรียนมากๆ <laughs> พูดยังไงอ่ะ อันนี้ต้องการกิโลไฟเอาอันนี้ได้ ไฟ